ฮัลโหลพี่เกตพี่เกตพี่ชายเราอันนี้ถ้าพวกผมโดนอีโมตัวยืนนี่เขาโดนใบอะไรเนี่ยเฮีย ฮะอันนี้ส้มบวกเหลืองกับส้มเข้มหรือเปล่าเฮีย โอ้นะก็
กูยังร้องระนาวเลย
โอ้
คนอื่นพี่คนอื่นเอาคงเอาของ
โอ้
เมืองให้ใบแดง
หลบพี่เฟรมเขามาให้กำลังใจผัวปะ
เดี๋ยวรอเลย
คนมาดูเต็มเลย
วันนี้ผมไม่ขออะไรเลยเฮียขอไม่โดนอีโมตัวยืนพอครับเฮีย
อิ่มแล้ว
มันใจวินเลทร้อยอยู่แล้วเฮีย
มากแล้วอิ่มมาก
แต่ถ้าโดนก็เผื่อใคร
สู้ๆนะวันนี้ฝนจะตกไหม
เออขอบคุณยี่สิบบาทครับ
ส่งไปส้มก็อีโมไป
ต้มอยู่ ฮัลโหลเกียว เกียวบอลลอนอยู่ไหมเนี่ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โอเค
อิ่มมากแล้วอิ่มมากมาก
ตามชามาช่วยดิชนะหนึ่งร้อย
ตามเอ็กเอมาช่วยดิชนะร้อยเอคืออะไรวะขอบคุณน้องฟ้าด้วยครับยี่สิบบาท
คุมบ้านด้วยนะ
เฮ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ใครอ่ะ
อะไรนะโคเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เอาบอกยก
โอเค
ฝากดูบ้าน
ญาติญาติบนเขาเต็มเลยไอ้คนมาดูอ่ะ
เฮ้ยขอไปเยี่ยมแป๊บนึงได้ป่ะปวดเยี่ยวขอเวลาหนึ่งนาที
โอ้ยเยี่ยวแตกเลย
เฮ้ยมันมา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 เฮ้ยมันปาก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 
มาลงลง
มันปากมันปาก
ข้างหลังตรงที่กับรถตรงรถกูมาดูรถกู
รถมึงรถอะไรอ่ะพูดด้วย
สุป้าสุป้า
ตุป้าสีฟ้าตุป้าสีฟ้าตุป้าสีฟ้ามึงโฟกัสตุป้าสีฟ้าไว้ โฟกัสตุป้าสีฟ้าไว้ โฟกัสตุป้าสีฟ้าไว้โฟกัสตุป้าสีฟ้าไว้
รถสีขาวรถใครสีดำใครเนี่ยของใคร
คนเดียวพอ
เออสีขาวกูสีขาวกูสีขาวกู
ไอ้ยานะ
เฮ้ยเพื่อนลงกันแล้วนะมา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 
ไม่ลงนะมันยังไม่ลงนะ
โหยเฮียไอสัตว์ เว้ยมึงเต็มบบเกินเฮียไอ้คุย เฮีย
มึงมึงมึงถือปืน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 มึงถือปืน ถือปืนมึงถือปืนมึงถือปืน
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
ดึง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 เพื่อนก่อนดึงเพื่อน
ลงรถด้วยแดกยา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 กระตันแดกยาวิ่งแดกให้หมดแดกให้หมดแดกให้หมด
ไม่แดกยากันวะไอ้เฮียคุย
มึงถือปืนข้ามดิ
เย็ดแม่โดนแม่งชนบัฟเต็มบบเลยไอ้สัตว์คุยเฮีย อย่าตายเฮียหัวหัวตั้งอีกไอ้สัตว์เอ้ยคุย ไอ้เฮีย คุย กูสวย กลับเข้าไฟเลยน้อง
ขึ้นมา
กลับเข้าไฟกลับเข้าไฟกลับเข้าไฟ ยัดได้ยัดได้มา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 ปิดให้ได้ปิดให้ได้ปิดให้ได้ตายตายตายศพไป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 ไป
ใครจะบอกใครจะบอกตายใครจะบอก
คุยอะไรสัตว์เหี้ยขยะเหี้ย มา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 ช่วยกูเทดิ
เล่นกันเล่นกันเล่นกัน เล่นกันเล่นดีเอาตัวเยอะ
มึงกินยาด้วยดิมึงกินยาด้วยดิ
เฮ้ยมึงกินยากันหน่อยเราชิมมึงกินยากันหน่อยกูช่วยยัดมามาช่วยกูยัดหน่อยดิมาช่วยกูยัดหน่อยดิ
กินยามึงมึงกินยาหน่อย
ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วมึงมึงมึงแพ้กันไว้มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะตายเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเดียวไอ้ควายมีอะไรสัตว์แกงเมื่อตายเหี้ยขยะไอ้ควายไอ้สัตว์มึงฟอร์มเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยเดียวไอ้เด็กเหี้ยมึงฟอร์มเหี้ยอะไรสัตว์ฟอร์มเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยขยะเหี้ย
มึงฟังอย่าเพิ่งนี่ใจเย็นมึงยิงมึงยิงมึงยิง
โอ้ยกูตายเหี้ย
มึงฟังกูมึงยิงมึงถือปืนขึ้นมามึงเบิร์นมามึงถือปืนขึ้นมามึงถือปืนขึ้นมาดิยูชิ
ช่วยปาแล้ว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 
ปืนขึ้นมา
ไม่มึงคืนแล้วมึงคืนแล้วมึงคืนแล้วไอ้เชียร์คนช่วยเล่นปืนหน่อยช่วยเล่นปืนหน่อย เอาต่อไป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 ก่อนเอาต่อไปก่อนเอาต่อไปก่อน
เล่นกันไว้เล่นกันไว้เล่นกันไว้เล่นตรงกลางพี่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 มาเล่นตรงกลางเล่นกลางไฟเล่นกลางไฟ
เอาสมองอย่างเดียวเลยเอาสมองอย่างเดียวเลย
ไว้ช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไว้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 เล่นกันเล่นกลางไฟไปเอาสมองเยอะ
เฮ้ยมึงซ้ำมาดิเฮ้ยเดี๋ยวกูซ้ำให้มาเดี๋ยวกูซ้ำให้เดี๋ยวกูซ้ำให้เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไว้ เปลี่ยนปืนไว้เปลี่ยนปืนไว้ เปลี่ยนปืนไว้ ยิงไว้ ไม่มึงมึงกดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปในกลางไฟแล้วเดี๋ยวกูไปในกลางไฟมึงฟิล์มไว้เลยมึงฟิล์มมันยาวเลยเดี๋ยวกูเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วมึงช่วยกันเล่นปืนนะไหวแล้วมึงช่วยกันเล่นปืนนะไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว ไหวแล้ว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 เราชิมมึงไหวแล้วเราชิมมึงไหวแล้วไอ้สัตว์ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มีปากมีเสียงไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยมึงแก้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ยาวอ่อนเหี้ยแข่งกากเลยเหี้ยมึงฟังกูดิถือศพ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 
เฮ้ยเปลี่ยนปืนดิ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 เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอ้กูตายไอ้เหี้ย หวยเอ้ย ไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ
มันระเบิดมันระเบิดดิมันระเบิดพี่มูชิมันระเบิดตัวนี้ มันระเบิด
เฮ้ยกลางไฟอยู่ข้างนอกไหวกลางไฟอยู่ไหวไหวไหวอย่าบอกกลางไฟยืนนานถือปืนยืนไหวถือปืนยืนไหวไหวถือปืนเยอะถือปืนชุบเรื่อยๆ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 ไหวไหวไหว
ฆ่ามัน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 
เล่นกันเราไปเล่นกันเฮ้ยไม่เอามึงฆ่าได้
ไปเอายาท้ายรถได้นะไปเอายาท้ายรถได้นะไหวแล้ว
กูยิงให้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  กูยิงให้เลย มึงถือปืนเลยมึง
ไหวไหวไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยมึงจะตายสองรอบเลยไม่มีเลย
มึงถือปืนแก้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 เพื่อน
เฮ้ยกลัวเพื่อนให้กลัวเพื่อนให้
ถือปืนแก้เพื่อนถือปืนแก้เพื่อนถือปืนแก้เพื่อนไหว
รถกูอยู่ไหน
ถือปืนแก้เยอะๆถือปืนแก้เยอะ
รถกูอยู่ไหนวะเหี้ย
กาไฟยื้อไว้กาไฟยื้อไว้
รถกูอยู่ไหนวะ
กาไฟยื้อไว้กาไฟยื้อไว้กาไฟยื้อไว้เยอะ
ล้มล้มล้ม
หาเพื่อนชุบหน่อยหาเพื่อนชุบมองเพื่อนบนพื้นหน่อย SMD มองเพื่อนเยอะๆมองเพื่อนเยอะๆบนพื้นมองเพื่อนเยอะๆมือลีเรื่อยๆมือลีเรื่อยๆมือลีเรื่อยๆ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 อย่าปล่อยเพื่อนนอนอย่าปล่อยเพื่อนนอน
เฮ้ยมึงปิดมึงปิดกันไวกว่านี้หน่อยปิดไวกว่านี้หน่อยฮิโรชิปิดไวกว่านี้หน่อยเอาศพมาดอกด้ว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 ย
ลีเรื่อยๆมึงเห็นไหมกาไฟ
เฮ้ยมึงเอาศพมาดอกดิมึงเอาศพมาดอกดิเอาศพมาดอกดิเอาศพมาดอกหน่อยฮิโรชิมาเอาศพมาดอกหน่อยฮิโรชิมาเอาศพมาดอกหน่อยฮิโรชิมาเอาศพมาดอกหน่อยมาเอาศพมาดอกหน่อยฮิโรชิมาเอาศพมาดอกหน่อย
กลับมาเพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนกลับมาแล้ว
มาเอามาเอาศพมาดอกดิ
เพื่อนแก้ชุบหน่อยเพื่อนกลับมาแล้วเพื่อนหน่อย
มาเอาศพมาดอกดิมาเอาศพมาดอกดิ
เดี๋ยวไม่มีเอาบอก
ไหวแล้วไหวแล้วนี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยไอเสี่ยว
ฮัลโหลมึงมึงคอยเอาศพมาดอกดิมึงคอยเอาศพมาดอกดิมึงคอยเอาศพมาดอกหน่อยคอยเอาศพมาดอกหน่อยช่วยถือปืนเล่นดิมึงช่วยถือปืนเล่นกลางไฟก่อนดิมึงช่วยถือปืนเล่นกลางไฟก่อนรถกูอยู่ไหนวะเอ้ยยกรถไปไหนยกมึงถือปืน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 สามไอ้กูสามให้ถือปืนไว้เดี๋ยวกูสามให้ถือปืนไว้เดี๋ยวกูเองเขาไปเล่นกลางไฟเดี๋ยวกูเล่นกับพี่ยกเองไปเล่นกลางไฟไอ้ไอ้โปเต้ไปเล่นกลางไฟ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 ไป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 ขัดอยู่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 ไอ้สัตว์ไม่ดึงไปไอ้โง่มึงดึงไปดิไอ้สัตว์
มาถือตัวเป็นมาถือตัวเป็นปืนเยอะมึงเปลี่ยนปืนแก้มึงเปลี่ยนปืนแก้
เปลี่ยนปืนแก้วไหวแล้วเปลี่ยนปืนแก้วช่วยเล่นปืนช่วยเล่นปืนไหวแล้วช่วยเล่นปืนไหวแล้วไหวแล้วเหลี่ยมควยอะไรเหลี่ยมควยอะไรเหลี่ยมควยอะไรเหี้ยบอไปสัตว์เหลี่ยมควยอะไรไอ้เหี้ยมาโดยควายไอ้เหี้ยมาโดยไอ้เหี้ยมาโดยควายไอ้เหี้ยมาโดยสัตว์ไอ้เหี้ยมาโดมาโดควยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยมาโดควยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนไม้ดิมึงเปลี่ยนไม้ดิมึงเปลี่ยนไม้ดิไหวแล้วมึงเปลี่ยนไม้ดิเปลี่ยนไม้ดิเปลี่ยนไม้เดี๋ยวกูคุมให้เปลี่ยนไม้กูคุมให้สามใบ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 กูคุมให้เอาสมมาสมมามันจะหมดแล้วมึงไล่ดิมึงไล่ดิมึงไล่ดิมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมึงไล่ดิมันบางแล้วไอ้มึงเอาเอาศพที่กูไปได้ป่ะมึงเอาศพที่กูไปได้ป่ะมันจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อนมึงดูดิ แพ้กลางไฟไว้ถือศพถือศพเปลี่ยนปืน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  ถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
เอาตบปอกหน่อย
ไอ้มึงมี เอ็ม พี เหลือป่ะมี เอ็ม พี เหลือป่ะมันเอาเพื่อนไปแล้ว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 เฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิมันเอาไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย
มองเพื่อนเยอะมองเพื่อนเยอะเพื่อนมึงดูเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนตายอยู่เพื่อนตายอยู่ตาย
มึงเอาเพื่อนตรงกลางก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนดิ
เป็นปืนหน่อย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 เชื่อกูเป็นปืนเป็นปืนเป็นปืนมึงไหวแล้ว กลับมาคืนแล้วมึงกลับมา
ชุบไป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  โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงดูดิปืนมันเยอะนะเว้ยมึงช่วยกันเล่นปืนหน่อยเดี๋ยวชิมมึงช่วยกันเล่นปืนหน่อยปืนมันเยอะมึงช่วยเล่นปืนหน่อยดิ เฮ้ยกูซ้ำให้มากูกูไม่เล่นปืนแล้วนะเดี๋ยวกูไล่ซ้ำให้เดี๋ยวกูไล่ไล่ซ้ำให้มึงถือปืนกันหน่อยถือปืนให้เยอะถือปืนให้เยอะ ตายเหี้ย มึงถือปืนให้เยอะหน่อยเพื่อนถือปืนให้เยอะหน่อยถือปืนให้เยอะหน่อย เฮ้ยมาเอาตัวไปแล้วมาเอาตัวไปแล้ว มึงมึงปิดปิดมาก่อนนี่มึงลุมยัดเลยลุมยัดเลยลุมยัดเลยลุมยัดลุมยัดเอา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 ตายเหี้ยขยะไอ้สัสเหี้ยถือตัวไปถือตัวไปกดให้กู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 
กดแล้วกดแล้วกดแล้วเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไปนะผมไปนะผมไปเล่น
ไปเลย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  คุยอุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงกดขาดให้กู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  เดี๋ยวกูซ้ำเองไปเดี๋ยวกูซ้ำเองไป คุยอะไรไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยขยะไอ้คุยรู้มือไอ้น้องไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้คุย แป๊บนึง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 ต้องมีคนเอาศพที่กูไปกูปัก เอ็ม พี ไปแล้วปัก เอ็ม พี ไปแล้ว มึงหาหาที่รวมศพดิหาที่รวมศพหาที่รวมศพมันเอาเพื่อนอยู่มึงเห็นไหมมันเอาเพื่อนอยู่เรื่อยเนี่ยถือถือศพที่กูไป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 เดี๋ยวกูเล่นเองถือศพไปเอาศพที่กูไปเอาศพที่กูไปเดี๋ยวกูเล่นเอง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 เอาศพไปกูวางศพไปแล้ว มันเกิดมันเกิดตรงนี้มันเกิดตรงนี้มันเกิด โอ้ยรู้มือไอ้น้องไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะ
ไอ้สัตว์ เอ็ม จี ไหวปะมึงไหวปะ เอ็ม จี ไอ้สัตว์
มันตายป่ะมันตายป่ะเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา เฮ้ยมึงหาไอ้รวมฝากฝากรวมศพดิฝากรวมศพไปดิฝากรวมศพไปดิมันตาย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 ตัวแข็งเข้ามามันตายสองตัวมันมันมันตายมันตายมึงรวมศพไปดิหาที่รวมศพดิหาที่รวมศพดิไหวแล้ว กูจบแล้วไม่มึงให้กูไปเล่นไม้ดีกว่าเชื่อกูดิกูตีออกไอ้เหี้ย มึงหาที่รวมกักแล้วเอาปืนมายืนคุมเลยสามกระบอกตรงนั้นน่ะมึงเตรียมซ่อมรถเลย
ไอ้ฟ้าตะโกนบอกเพื่อนหามานี่มานี่มานี่เฮ้ยมึงถือศพออกมามึงถือศพออกมา มึงถือศพออกมา
ไปถือตัวม้าหลัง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 เปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืนหลัง
หลังบ้านเราถือปืนด้วยกันถือปืนด้วยกันหลังบ้านเรา
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยรถกูไปไหนวะรถกูไปไหนวะ ไอ้เหี้ยรถกูไปไหนวะ รถกูไปไหนวะมันชนกูไปไหนวะไอ้เหี้ยตอนเปิดไฟอะไอ้สัตว์ กูหารถกูไม่เจอกูซ้ำให้หลบเลยกูซ้ำให้ตายปะ
ตายหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม้เดียวเลยเหรอไอ้น้อง เอ้ยรู้มือไอ้น้องรู้มือไอ้น้องไอ้ควายไอ้เหี้ย ฟัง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 ซ่อมรถฟังซ่อมรถซ่อมรถไปช่วยเพื่อนข้างนอกซ่อมรถไปช่วยเพื่อนข้างนอกสติก่อนเดี๋ยวมึงได้ด่ามันเต็มที่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
จอเหี้ยคุยเอาใครมาก็เรียกกูเกินนี่กระจอกยี่กาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงช่วยกูดูแลมโบดิแลมโบกูอยู่ไหนวะแลมโบกูอยู่ไหนวะแลมโบกูอยู่ไหนวะช่วยกูดูแลมโบดิแลมโบกูอยู่ไหน แลมโบกูอยู่ไหนวะ
หารถหารถ พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้ามาเอานี่ไปพี่ฟ้ามาเอานี่ ผมไม่เอาอย่างนี้พี่เอานี่ไป
ไม่มึงต้องพากูไปพาวมึงต้องพากูไปพาวเดี๋ยวมึงต้องพากูไปพาว
ไปไปไปกับพี่ซุนเลยไปกับพี่ซุนเลย
แล้วนี่รถใครอันนี้รถใครอันนี้รถใคร
รถผมรถผมเอาศพออกไปแล้วไป
ไม่กูหาแลมโบกูไม่เจอโหลกูหาแลมโบกูไม่เจอมีใครเห็นแลมโบกูป้ากูไม่อยากไปพาวเดี๋ยวรถมันดัก เดี๋ยวรถมันดัก
มึงกลับบ้านก่อนก็ได้
ผมมันเหินเข่าไปแล้วอ่ะกูปล่อยแล้ว
กูปล่อยนะกูปล่อยนะกูกลับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่ผมสั่งกลับบ้านแล้วนะได้ยินปะในไฟผมสั่งกลับบ้านแล้วนะ
เออกลับเลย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 
บัมกูทำไมบัมบัมกูทำไมเนี่ย
มามีใครจะเผาว่ากูกำลังจะไปเผาที่
กลับบ้านกลับบ้านมึงได้ยินปะบนภูเขาคอไฟบอกเพื่อนหน่อยดิบอกเพื่อน
เฮ้ยมึงวนดูวนดูบนเขาดิพี่ซุนมึงวนดูเช็คบนเขาก่อนดิมึงเช็คบนเขาก่อนดิพี่ซุนมึงเช็คบนเขาก่อนดิ เช็คบนเขาก่อนดิพี่
ซ้อมซ้อมดิซ้อม
ซ่อมเลยอ้วนอ้วนซ่อมอ้วน
ยอดน้อง
พี่ได้ได้ได้
เฮ้ยขอบคุณครับพี่ชายครับพี่ที่แบ็ค เฮ้ยมันมันมันไอ้ซุนมัน
ได้ส่งใหม่แล้วมีใครว่าบ้าง
มึงมาเก็บดีมาเก็บดีมาเก็บดี
ตรงเนี้ยศพ
เขาไหนเขาไหน
เขาก็อ่านไปดิเขาก็อ่าน
เขาไหนเขาไหน
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้ดำดีเฟมิน่าไอ้สัตว์เดี๋ยวกูว่าทื่อแม่งด้วยไอ้ตัวเลยคุยขับมาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ใครใครมือว่างบ้าง
เอ็มมีเฟมิน่า
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟ้าแลมโบขับอยู่ตะเกีย
ใครขับใครขับ
ใจเย็นมึงมึงเข้าบ้านก่อนมึงเข้าบ้านก่อน ซ่อมบ้านก่อนนะ
กูไปนะทางนั้นอ่ะขึ้นแล้วนะกูกลับบ้านแล้วนะ
พี่ในวอลฟังนะในบ้านเช็คให้ทั่วนะอย่าขึ้นไปคนเดียวแม่ง
เอ้ยมึงเช็คหลังบ้านเราดิเอ้ยมึงอย่าเพิ่งมึงเช็คก่อนดิเอ้ยกูขับเองไอ้ซุนมึงลงดิ
ไม่รู้คิดเยอะ
เดี๋ยวกูขับเองมึงลงดิ
มามาบ้านรวมกันก่อนนะมาซ่อมบ้านทีเดียวเยอะเยอะยัง
ไม่ฮอรอห่อพร้อมกันนะใครอย่าทะลึ่งห่อในบ้านด้วย
พี่เจนอยู่ไหมพี่เจนอยู่
รีบไม่ต้องรีบบัฟโปเต้โปเต้มึงไปบ้านมันยังกับโปเต้
สักสองทุ่มสาม
มามา
โลน้อง
โหลกูไม่ต้องรีบบัฟน้องไม่ได้
เฮ้ยรีบรีบทำไวๆหน่อยรีบไวๆหน่อยไอ้เหี้ยค่อยเอาไปบัฟส่วนตัวไอ้เหี้ย
เปล่าดิ
ไปหลงมันมีศพเหลือนะ ไปมีศพเหลือนะ
รู้มือไอ้เหี้ยกระจอกมึงจะเอาใครมาก็แพ้ไอ้สัตว์เหี้ยขยะ เหี้ย
มาดิ
ไปไปเจอบ้านเลยเจอบ้านเลย
ตามตามตาม
มีอะไรพี่เต้พูดดิมีอะไร
แต่ต้องรางรถไฟเนี่ยสอง
ไหนไหนเดี๋ยววนไปเอาให้
พี่เซนพี่เซนพี่เซน
เมาศพหน่อยสองศพสองศพ
พี่เซนอยู่ป่ะพี่เซนอยู่ที่เดิมป่ะ
ไหนวะกูอยู่รางรถไฟเนี่ยอยู่
เซนเดียวอยู่ที่เดิม
ฮัลโหลฮัลโหล
ทางเข้าบ้านเราทางเข้าบ้านเรานะ
ศพไอ้เหี้ยเกจิอยู่กับใครวะศพไอ้เหี้ยเกจิอยู่กับใครวะ ศพไอ้เหี้ยเกจิอยู่กับใครวะ
อยู่ตรงกูป่ะเนี่ย
เนี่ย
มึงเอาไปรวมที่บ้านดิ
รถให้หน่อยดิเออไม่ต้อง
ศพนะ
เว้ยใครมือว่างอีกคนนึง
ขออีกคนนึงขออีกคนนึงขออีกคนนึงอีกศพเดียวอีกศพเดียว ขออีกศพเดียวขออีกศพเดียว
อยู่ในไฟใช่ไหมพี่รวย
เออตรงรางรถไฟอ่ะ
พี่กำลังมา
ฮัลโหลหรือมือไหมนี่พี่ชายรับเต็มไหมนี่พี่ชาย
โอ้รวยครับ
เว้ยแก๊งแม่งยังกากเลยเฮียไม่มันจะเอาอะไรไปสู้พวกพี่วะถ้ามันไม่อีโมตัวยืนอ่ะกูถามหน่อยดิไอ้แก๊งเฮียเนี่ยไอ้สัตว์
ผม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 
รางรถไฟดีรางรถไฟรางรถไฟ
มาหน่อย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 
เห็นรถไฟฟ้าปะ
คิดเยอะคิดเยอะไปคิดเยอะ
เฮ้ยใครไม่มีศพเอาไปหน่อยเดี๋ยวศพนะ
ไปเอาตัวไปรวมหน่อยใครมีปืนเฮ้ยมึงฟังก่อนดิมึงด่า
ไม่ไม่มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมึงมัดรวมมาเลยไอ้เฮียกากีนังไอ้เฮียกาเซียสไอ้เฮียเอ็มดีสัตว์ไอ้เฮียรวมตัวพวกแก๊งแตกไอ้ควายไอ้เฮียขยะไอ้เฮียเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เฮียไอ้สัตว์คนละ tier เข้าใจไปน้องคนละ tier ไอ้เฮียขยะไอ้ควายรับไม่ได้ไปผูกคอตายไอ้สัตว์เฮียเกจิเฮียตัวฟอร์มมโนไอ้เด็กเฮียไอ้สัตว์เฮียขยะไอ้ควายเฮีย สัตว์ไอ้เฮียเก่งขนาดนี้มาขอเลียเขาอยู่ทำเฮียอะไรวะไอ้ควายเฮียเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้หน้าส้นตีนไอ้เด็กเฮีย
ไม่เกินสามสิบเตรียมห่อเลย
สัตว์
ไม่เกินสามสิบนะเว้ย
มั่นใจเหรอไอ้เฮียขยะไอ้ควาย
ไม่เกินสามสิบนะไม่เกินสามสิบนะไม่เกินสามสิบนะไปไปเต็ม
มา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 ไปไปหล่อนี่เซตไหนเนี่ยเซตหยอกว่ายังกากเลย
ไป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 
ไป
ไปไปไป อมเลยอมเลยถือถือถือศพพี่วัวเอาถุงถุงห่อไปยังไม่เกินสามสิบนะเว้ยไม่เกินสามสิบนะเว้ยเพื่อนลิงปะเนี่ย
โอ้ยเฮียนี่ตัวฟาร์มเนี่ยของฟาร์มเต็มตัวเลยเฮียตัว
ไปเพื่อน หวานเจี๊ยบ
กากเกินนี่ใหญ่คุย
ไปไปน้องไปน้องเร็วไม่เกินสามสิบไปเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเอาตัวปืนมาให้กูดิ
ฟ้ามึงอุ้มพี่เปาไปดิฟ้าอุ้มพี่เปาไปเลยมึงอ่ะ
โอ้
อยากช่วยแต่ไม่เคยชนะโวยควายเลย
ไอ้เหี้ยฟอร์มพระเอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟอร์มพระเอกจัด
ซุยบ้าฮัลโหลเสียซุยบ้าฮัลโหลเสียซุย
ฮัลโหลฟอร์มพระเอกจัดแต่พระเอกไม่เข้าเมืองเลยงงจัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟอร์มพระเอกแต่พระเอกไม่เข้าเมืองไอ้สัตว์
เสียน้องน้องเสีย
คุย
ตบตบกูปืนเอาปืนไปเลยอุ้มเลย
ขอได้แบมือขอได้แบมือขอหน่อยแล้วดิ้นด้วย
เหี้ยฟอร์มมาเล้าไอ้สัตว์เหี้ยคนละเบอร์ไอ้น้อง
เฮียยังกากเลยนะมึง
เต้เต้เจอกันปั๊บ
เหี้ยฟอร์มมาเล้าพวกกูนะมึงเหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์
เออมันเล่นฟรีอ่ะมันมีแต่แฟชั่นอ่ะมันเป็นพวกตัวฟาร์มแฟชั่นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะจบนี่เดี๋ยวแบมือขอต่อเลยนะน้อง
เหี้ย
เอ้ยแม่
ฟาร์มหาของ
ฮัลโหล
ที่นี่ฟาร์มหาแฟชั่น
แบะแบะแบะมือขออะไรพี่เปาพี่ตอนไม่มีตังค์ซื้อบัตรประกันแล้วพี่โอ้ แกงโอ้เดี๋ยวแกงแตกนะเฮียถ้าไม่ให้อ่ะ
ฟาร์มเลยนี่หว่า
โอ้ รอสูบอย่างเดียวเลยนี่หว่าไอ้เฮีย
โบใหญ่เกินน้อง
โอ้กูเพิ่งเคยเห็น SMD เจนสูบของไอ้เฮียไอ้คุยไอ้เฮีย
ไฟเฮียยังพี่หยก
คุย
บ้านบ้านบ้านมาบ้านดิ
บ้านมาหนอบ้านมาหนอบ้านมาหนอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เซตเต็มเซตเต็ม
มามาบ้านมัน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 ขึ้นรถบ้านมันไปเลยบ้านมาก่อนไปเลยบ้านมันไปเลยบ้านมันไปบ้านมันไปบ้านมัน แล้วเพิ่งออกนะไปบ้านมาก่อน ฮัลโหลเอาบนเอาบนเสร็จยังเร็วๆเอาบนเสร็จยังไปบ้านมาหน่อยไปบ้านมาหน่อยไปบ้านมาหน่อย
เพื่อนแล้วได้เพื่อนแล้วที่บ้านมัน
เคลียร์บ้าเคลียร์บ้าเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
แล้วแล้วพวกมันอ่ะพวกมัน
ได้พวกมันป้าได้ป้า
บ้านมันเยอะป่ะบ้านมันเยอะไหมเนี่ย
ได้ศพเพื่อนสองศพแล้ว
มึงฟังกูนะมึงเล่นนอกเมืองนะกูขอ
ห่อไหมผมว่าเราห่อดีกว่ามั้ง
แล้วกูห่อแล้ว
เฮ้ยมึงมึงเล่นนอกเมืองนะเว้ยข้างในเมืองในเมืองผวา
สามสิบนะเว้ยต้องห่อแล้วนะเว้ย
ฮัลโหลมึงมึงบอกใครที่ยังไม่ได้ออกจากบ้านมึงบอกเพื่อนในบ้านที่บอกว่าสามสิบห่อนะสามสิบห่อให้หมดนะเว้ย สามสิบนะ
ในบ้านบอกเพื่อนด้วยห่อสามสิบนะไม่เกินสามสิบนะ
ไอ้กูไปประจำจุดแล้วนะ
ใครอยู่ในบ้านบอกเพื่อนด้วย
ตีกี่คู่วะเพื่อน
สองคู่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 
เหี้ย กวย
ตียังไงกี่คู่เขาตียัง
ไอ้เหี้ยรู้มือจัดเลยสัตว์
ฟังนะเว้ยฟังนะเว้ยปืนปืนเราเยอะอยู่แล้วอะถ้าใครเจอมันอะมึงพูดนะเว้ยใครเจอมึงพูดนะเว้ยถ้าเจอถ้าเจอญาติมันอะ
ไอ้ญาติอะพูดมานะโดนตำรวจอย่ามาเรื่องไอ้นี่นะเว้ย รอดไปก่อนนะ
กูห่อแล้วนะกูลงห่อแล้วนะ
เฮ้ยในบ้าน